สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้จ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตความงามของไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามลูกน้อยนะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วนะคะ ถ้าใครเคยเห็นคลิปก่อนๆที่เอามาโชว์ให้ดู มันจะยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะ แต่ว่ารุ่นนี้เริ่มกัดสีแล้ว โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ กัดสี สวยมากๆค่ะ เห็นไหม ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ใบใหญ่นะคะ ยังเป็นลูกไก่อยู่ ยังเป็นลูกไก่อยู่ แต่ว่า กัดสีสวย อาจจะเพราะเราใส่ปุ๋ยอันนี้ก็ได้ คอสโมโคสนะคะ สูตร 13 13 13 นะ นางกัดสีสวยเลย นี่สวยมาก กระถางนี้ก็3ใบ 1หลอด กระถางนี้ก็3ใบนะคะ อันนี้ก็3แต่ว่าใบนี่เหมือนกับจะทิ้งแล้วเนี่ย แล้วก็มีกระถางเล็กอีกนะคะ กระถางเล็กนี้ก็จากชิ้นผ่า ยังไม่กัดสีเลยค่ะ จริงๆมีอีกใบหนึ่งแต่ว่ามันทิ้งไปแล้วก็เลยดึงออกนะคะ เหลือใบนี้กับใบที่กำลังจะแทงหลอดขึ้นมา แล้วตัวจิ๋วเนี่ย ตัวจิ๋วนี่ที่แรกก็ลุ้นนะคะ ว่านางจะใช่ไก่ตัวงามไหมนะคะ ปรากฏว่าน่าจะใช่อยู่นะ ก้านสีเหมือนอยู่ แต่ว่าไม่มีสีอะไรเลย แต่ว่าเห็นสะดือนางมีจุดแดงๆตรงนี้ เพราะว่าไก่ตัวงามจุดตรงกลางเขาจะแดงหมดเลยนะคะ จุดตรงนี้ นี่ สวยมากๆ นี่ก็เป็น รวมมิตรไก่ตัวงาม 6กระถาง 7กระถางนะคะ จริงๆไก่ตัวงามมีทั้งหมด9กระถาง เป็นแม่ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นลูก เจี๊ยบเบบีอีกกระถางหนึ่งนะคะ เอาไปซ่อนไว้มุมนู้นมุมที่มัน หลบลมนะคะ ช่วงนี้ลมแรง ใบนี้รู้สึกจะทิ้ง เดี๋ยวตัดออกเลย ตัดออก นะคะ ส่วนกระถางนี้ จู่ๆนางก็ยุบตัวหายไปเลยนะคะ เมื่อก่อนใบเขาจะประมาณใบเนี้ย ใบใหญ่มาก แล้วก็ กัดสีมาแล้วนะคะ 3ใบ ทยอยร่วงออกหมดเลย อันนี้เป็นใบใหม่ที่ขึ้นมานะเนี่ย จากต้นใหญ่ประมาณนู้น กลายเป็นยุบตัวเหลือแค่นี้นะคะ อาจจะลงหัวด้วยละมั้งท่าทาง แต่ก็ไม่ได้รื้อดูนะคะ ไก่ตัวงามทั้งหมดจะเป็น มีทั้งชิ้นผ่าแล้วก็ไม้แยกหน่อนะคะ แยกหน่อก็คือจิ้มมาจากต้นแม่นะคะ เห็นมันเกิดขึ้นข้างๆก็จะใช้ มีดจิ้มมานะคะ คัตเตอร์จิ้มออกมา แต่บางตัวก็จะเป็นชิ้นผ่าที่อุดหนุนน้องๆที่เขาผ่าเองนะคะ วันนี้ก็เอาไก่ตัวงามมาโชว์เพื่อนๆแค่นี้นะคะ สนใจอยากซื้อไก่ตัวงามก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ Facebook Line แล้วก็เพจไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ มีหลายๆตัวที่แบ่งขายนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามว่าตัวนี้แบ่งไหมตัวนี้แบ่งไหมนะคะ ก็สอบถามเข้ามาในช่องทางการติดต่อที่พี่บัว ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีพี่บัวตอบกลับไปในช่องคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้วมัน เหมือนกับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นการตอบกลับนะคะ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ กดเข้าไปที่ช่องแล้วก็ไปดูตรงที่ข้อมูลของช่องนะคะ มันจะบอกช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆเลือกเอาได้เลยนะคะ ว่าจะติดต่อทางช่องทางไหน มันก็จะมีไลน์มีเฟซมีเพจนะคะ มี3ช่องทางนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย